ไมค์เปิดแล้วค่ะ
ครับ
ได้เลยนะคะ
ก็พวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท กองทัพธรรมแล้วก็รวมประชาชนปกป้องสถาบัน นะครับก็เคลื่อนไหวติดตามสถานการณ์การเมืองกันโดยมีการปักหลักค้างคืนกันอยู่ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์สิ่งหนึ่งที่ พวกเราคำนึงแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดก็คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรม เพราะว่าอย่างคปทเองกองทัพธรรมศปปสก็เคลื่อนไหว เรื่องนิรโทษกรรมมาตั้งแต่กรณีของ นายกอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเราก็ห่วงใยว่า ถ้า มีการผลักดันพรบนิรโทษกรรมที่เข้าข่ายไปสุดซอยเช่นเดิมมันก็จะเป็นกรณีความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคมไทย แน่นอนว่าบนความห่วงใยนี้ทางพวกเราเห็นด้วยที่จะให้มีการนิรโทษกรรมให้กับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นสีไหนไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลือง พี่น้องประชาชนที่มาเคลื่อนไหวทางการเมืองควรได้รับนิรโทษกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นร่วมมาตั้งแต่ต้นแต่สิ่งที่ห่วงใยมีอยู่สามประเด็นหลักๆที่ผมคิดว่าที่เราเดินทางมานี้หนึ่งก็คือการเหมารวมกรณีของคดีทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปซึ่ง หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องในการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่นี่ก็เป็นความห่วงใยแต่โดยหลักการก็คือว่าเราก็คัดค้านการนิรโทษกรรมให้กับคดีทุจริตคอร์รัปชัน สองเราไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านอย่างที่สุดกรณี จะมีการนิรโทษกรรม ผู้กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะผมคิดว่าการกระทำผิดต่อองค์สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยไม่ควรจะทำอยู่แล้วรวมทั้ง ความผิดทางมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้เป็นคดีอาญาซึ่งไม่เกี่ยวข้อง กับแรงจูงใจทางการเมือง เพราะความผิดนี้เป็นความผิดโดยตรงต่อสถาบันนะครับดังนั้นจะเอามาเหมารวมในการนิรโทษกรรมในครั้งนี้รวมกับคดีทางการเมืองผมคิดว่าอาจจะทำให้เกิดความแตกแยกครั้งใหญ่ นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านพวกเราทั้งสามองค์กรก็คัดค้านเรื่องนี้โดยตรงประเด็นที่สามก็คือ เราไม่เห็นด้วยถ้าจะนิรโทษกรรมกรณีคดีอาญาเฉพาะตัวที่ร้ายแรงผมว่าข้อเสนอสามข้อนี้มันมีมาตั้งนานคดีอาญาร้ายแรงเช่น มีการกระทำในการฆ่าคนตายในที่ชุมนุมถึงแม้จะมีการมาชุมนุมแต่ เป็นการประทุษร้ายต่อบุคคลต่อชีวิตเฉพาะคนเนี่ยแล้วมีการสูญเสียชีวิตผมว่าก็ดำเนินคดีทางอาญาโดยปกติ นะครับข้อเสนอสามข้อข้อค้านสามข้อผมคิดว่าก่อนหน้านี้กรรมาธิการเองก็น่าจะรับทราบเพราะมีข้อเสนอทางนี้ทางทางสังคมมามาก่อนหน้านี้แล้วหลายสิบปีนะครับเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันมาก่อนที่จะเกิดพรบสุดซอย ในตอนที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับปรากฏการณ์ทางสังคมที่พยายามผลักดันให้เกิดสุดซอยทำให้พี่น้องประชาชนออกมาเป็นจำนวนมาก ผมกลัวว่าถ้ายัง ยังรักษาบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ได้ออกมาเคลื่อนไหวกันอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยความห่วงใยว่าปลายทางของการนิรโทษกรรมคือการเดินหน้าไปสู่ความปลองดอง ปลายทางของการนิรโทษกรรมคือการสร้างความปลองดองแต่ถ้า ยังดึงดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมคิดว่าปลายทางไม่ใช่ความปลองดองผมกลัวเป็นการสร้างความแตกแยกรอบใหม่และจะเป็นความแตกแยกที่ ที่ลบรอยแผลของสังคมยากเพราะมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน สร้างความแตกแยกกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับก็เป็นข้อห่วงใย สามข้อหลัก แล้วก็หนึ่งข้อเสนอที่เห็นด้วยก็คือถ้าเป็นเป็นกรณีการนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่มีแรงจูงใจทางการเมืองอันนี้เห็นด้วยแต่ก็สามข้อห่วงใยที่ที่ต้องมาฝากไว้ณวันนี้นะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็น สถาบันที่สร้างความมั่นคงให้กับ สังคมประเทศชาติและเป็นสถาบันที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างยิ่งเลย ทีนี้ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสในอปริหานิยธรรมธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม พระพุทธเจ้าตรัสว่าชุมชนใดสังคมใดประเทศใดจะมั่นคงเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกนั้นต้องมีการปกป้องคุ้มครองคนดีและก็ส่งเสริมให้คนดีได้ทำหน้าที่ คนดีเป็นคนดีทุกระดับ ตั้งแต่ระดับประชาชนไปจนถึงสถาบัน เพราะฉะนั้นการปกป้องคุ้มครองสถาบัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นความมั่นคงของสังคมประเทศชาตินะเป็นประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติ นะการ ถ้ามี นิรโทษกรรมโดยรวมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วย นะ มันก็จะเป็นการซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งพอซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ซึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น นะเป็นมาตราที่คุ้มครอง นะไม่ให้ผู้ใดมาจับจ้วงล่วงละเมิดอาฆาตมาตร้ายใช่ไหมครับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้ามีการอ้าวให้ใครทำก็ได้ทั้งนี้นิรโทษกรรมก็คือใครจะ ซอกก่อนบ่อนทำลายจับจ้วงล่วงละเมิดด่าว่ายังไงก็ได้ ก็ทำให้ สั่นคลอนทำให้ซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นก็หมายถึงการทำลายความมั่นคงของประเทศชาติทำลายความอยู่เย็นเป็นสุขประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าประหลาดไหมว่าจริงๆแล้ว รัฐสภา ควรจะคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์และคนดีทุกคนให้ได้ทำหน้าที่ที่ดี แต่กลับจะไปคุ้มครองคนทำชั่ว คนที่ซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ บ้านเมืองก็ย่ำแย่ไปหมดสิอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เกิดผลสองด้านแค่นี้สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้า นาไปสนับสนุนคนชั่วให้ทำชั่วให้ซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ได้หรือทำลายคนดีทุกภาคส่วนได้บ้านเมืองก็พินาศชิบหายแต่ตรงกันข้ามถ้าปกป้องคุ้มครองคนดีปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติประเทศชาติย่อมมีความมั่นคงและมีความอยู่เย็นเป็นสุขครับขอบคุณครับ
ผมจะตอบนะครับ ผมนิกรจำนงนะครับในฐานะของ ตัวแทนของคณะกรรมาธิการ ท่าน ประธานชูศักดิ์นะครับได้มอบหมายให้ผมเนี่ย มารับหนังสือนะครับของลอรี่ที่เป็นคณะกรรมาธิการก็เรียนอย่างนี้ว่า เวทีสภาเนี่ยคณะคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับ เราใช้ตรงนี้ รับมา สามคณะนะครับก็มี คณะที่ให้รวมหนึ่งสอง ก็มายื่นที่นี่ที่น้องไม้เราก็รับไปแจ้งไป แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็น อีกชุดหนึ่งก็มาแล้วก็เห็นด้วยว่าไม่ควรจะรวมหนึ่งสอง เราก็รับไปนะครับแล้วก็คณะนี้ที่มาก็เราก็ยินดีรับเพราะว่า ทางสภาเองก็มีหน้าที่ต้องรับทุกเรื่องทุกความเห็นไปประกอบการพิจารณา เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นไป ในการประชุมวันนี้ก็จะได้แจ้ง ที่ประชุม ก็เรียนว่าอย่างนี้ครับ ในก็ทำความเข้าใจนิดนึงว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้เป็นคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางนะครับ แนวทางของ การนิรโทษกรรมข้อที่สามของท่าน มันจะเป็นข้อแรกของเราก็เอามารวมก็คือว่า ทุกคณะที่มาเนี่ยเขาเห็นด้วยการนิรโทษ หมายถึงว่าการนิรโทษผู้ที่ที่มีปัญหาทางด้านการเมืองอะไรต่างๆหลักการเนี่ยคือเห็นด้วยเหมือนข้อที่ท่านเห็นด้วยกับเราครับก็เราพยายามทำสิ่งนี้ส่วนรายละเอียดนะครับรายละเอียดว่าว่าจะมีตรงไหนบ้างอย่างไรบ้างก็ผมเรียนว่าผมนี่อยู่ในคณะเป็นอนุกรรมการ คณะแรกเป็นประธานเนี่ยโรลี่ก็เป็นเป็นรองคณะ ที่เรารวบรวมมา คือเราเอารายละเอียดจากความพยายามที่จะสร้างความปรองดองขึ้นในประเทศ แล้วก็ ในนั้นเนี่ย หลายปีมาแล้วเนี่ยไม่รวมหนึ่ง แล้วตอนหลังเนี่ยมีศูนย์ทนายใช่ไหมเขาก็ไปร่วม เราก็เชิญมาแล้วก็เขาก็เอา กรณีคล้ายๆว่าหลายกรณีที่ที่มันเป็น เรื่องใหม่ๆเช่น รวมทั้งหนึ่งสองด้วยอะไรเข้ามาเราก็เลยรวมมาตอนนี้ มีทั้งหมด ฐานความผิดที่เกี่ยวๆกับลักษณะ คล้ายๆแบบนี้ มายี่สิบห้าฐานไม่ได้หมายความว่า ยี่สิบห้าฐานเนี่ยคือเป็นฐานที่ ที่เราจะนิรโทษเราเข้าใจตรงนี้ก่อนเพียงแต่ว่าเอามารวมกันแล้วก็ให้ความเห็นกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมารวมทีนี้ ข้อสรุปของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นกรรมาธิการที่ยกร่างกฎหมายมา เพียงแต่ศึกษาแนวทางหลักการของกรรมาธิการก็จะบอกว่ามันจะมีควรจะมีอะไรบ้างหลักการมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีคณะกรรมการไหมวันนี้จะคุยเรื่องคณะกรรมการว่าจะมีหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการจะเป็นยังไงแล้วก็ ฐานความผิดมันจะมีว่ามันจะรวมเป็นฐานความผิดไปรวมไปด้วยไหมและคดีลักษณะแบบไหนคดีที่เหมือนทางนี้ที่เขารวมมาว่าที่แยกแยกจำแนกว่าเป็นคดีหลักคดีรองคดีที่มีความอ่อนไหว ซึ่งประเด็นที่ท่านเสนอมาที่ไม่เห็นด้วย ก็เป็นคดีที่ มีความอ่อนไหวรวมมา อยู่ในชุดที่ว่าเป็นคดีที่มีความอ่อนไหว ทั้งหมดเนี่ยเราจะสรุปครับแล้วสรุปเนี่ยเสนอเป็นเป็นในนามคณะกรรมาธิการ ไปต่อสภา ผู้แทนราษฎรชุดนี้ที่ตั้งที่ตั้งกรรมาธิการมาก็ประมาณสักเดือนกรกฎาคมครับดังนั้นความเห็นของท่านเนี่ยชัดเจนว่า เอ่อเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ความผิดที่มี อาญาร้ายแรงต่อบุคคลนะครับแล้วกรณีการทุจริตคอร์รัปชันชัดเจนในอันที่สามเนี่ย ท่านเห็นด้วยว่าควรจะนิรโทษส่วนที่เหลือ
ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับก็เราจะรับไปผมจะเอาเข้าไป สู่คณะกรรมาธิการแล้วก็ประกอบการพิจารณาคือเรายินดีรับฟังถ้าใครจะมาอีกเราก็รับ แล้วก็เป็นไปตามนี้แล้วรอฟังว่าก็แล้วกันว่าจะสื่อว่าอย่างไรแต่ว่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการศึกษาตัวนี้เราจะเสนอรัฐสภา สภาผู้แทนราษฎรว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าสภาชุดนี้เห็นด้วยเนี่ยมันก็จะไปต่อยัง ต่อจากนี้เนี่ยอาจจะให้พรรคการเมืองต่างๆก็ยกร่างขึ้นมาหรือรัฐบาลยกร่างขึ้นมาเองก็แล้วแต่ แล้วก็จะนำไปสู่การ